รัฐบาลคุณจะรู้สึกว่าสิ่งนี้จะทำให้ประชาชนเสียผลประโยชน์คุณอยากจะยับยั้ง มันก็เป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีพลังงานที่ต้องไปยับยั้ง นายกก็ต้องบอกว่าฉัน ฉันเป็นประธานโดยตำแหน่งก็จริงแต่ว่าเรื่องนี้มันต้องให้รัฐมนตรีพลังงานและรองนายกที่รับผิดชอบเรื่องนี้ไปดูแล ถ้านายกเข้าไปล้วงลูก คุณผู้ชมลองจินตนาการว่าถ้านายกไปล้วงลูกนายกก็จะถูกด่าว่า บ้าอำนาจ ล้วงลูก ทำเลยขอบเขตอำนาจหน้าที่ของตนเอง หรือเราอยากได้นายกแบบมีม สี่สิบสี่ คุณผู้ชมอยากให้แพทองธารมีม สี่สิบสี่ แล้วก็เลิกเลิกเลิกสัญญานี้เลิกฉันจะใช้ มาตรา สี่สิบสี่ ยกเลิกสัญญานี้เหมือนตอนที่พลเอกประยุทธ์ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ไปยกเลิกสัญญาเหมืองทองอัคราแล้วโดนเขาฟ้องล่มจมมาจนถึงทุกวันนี้ คุณผู้ชมลองจินตนาการดูว่าถ้าวันนี้นายกแพทองธารลุแก่อำนาจไปยกเลิกสัญญาแล้วเอกชนเขาฟ้องกลับ ใครรับผิดชอบคะ เหมือนตอนประยุทธ์ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ไปยกเลิกสัญญาเหมืองทองอัครา แล้วอนุโยตาอนุญาโตตุลาการอะไรเขามาฟ้องร้องฟ้องแล้วฟ้องอีกฟ้องแล้วฟ้องอีกฟ้องแล้วฟ้องอีกฟ้องกี่ศาลก็แพ้ ใช่เหมืองทองมันมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ถูก แต่คุณไปยกเลิกสัญญาโดยไม่ชอบโดยลุแก่อำนาจไม่ได้มันจะเหมือน Kingsgate เพราะฉะนั้นในทางการเมืองอะค่ะ นายกแพทองธารก็ต้องบอกว่าดิฉันก็ต้องมอบหมายให้รองนายกและรัฐมนตรีพลังงานไปดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งอันนี้เอาตามสัญญาเอาตามข้อกฎหมายก่อนนะคะว่า อยู่อยู่นายกจะลุแก่อำนาจไปยกเลิกไม่ได้ และพี่แขกนั่งพูดอยู่นี่พี่แขกหวั่นใจนะคะว่า ถ้าอีพรรคส้มเป็นรัฐรัฐบาลมึงจะลุแก่อำนาจไปยกเลิกสัญญานั้นสัญญานี้แล้วมึงโดนเขาฟ้องทีหลังแล้วมึงจะเอาเงินภาษีกูอะ ไปชดใช้ค่าเสียหายเอกชนที่เขามาฟ้องร้องมึงหรือเปล่า พรรคส้มนี่น่ากลัวมากนะคุณผู้ชมแลดูเป็นพรรคที่ลุแก่อำนาจ ไม่สนใจสัญญากติกาใดๆทั้งสิ้น เวลาที่คุณอ้างว่าฉันกำลังรักษาผลประโยชน์ของประชาชนทุกพรรคการเมืองเขาก็รักษาผลประโยชน์ของประชาชนทั้งนั้นแหละ แต่เขาไม่ได้รู้อำนาจแบบคุณไง เขาไม่ได้ใช้อำนาจเผด็จการแบบที่คุณคิดว่านายกกดปุ่มทำอะไรก็ได้